มาทำไมพี่น้องพุ่นนะ เหลืองเต็มอยู่หมูข่อยได้เขาบอกว่าบ่มีเห็ด นะพุ่นนะ แม่นมืดนี่ <laughs> เห็ดมันปูนะทุกคนนี่เออ พุ่นนะ เออ ข่อยสิบ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออข่อยสิบ่ได้เก็บให้เบิ่งเดี๋ยวข่อยสิพาเลาะเบิ่งซะก่อน หมู่นึงนะ นู่น อีกหมู่นึงนี่แห้งตรงนี้แห้งคัก ปกติเขาจะออกลามหมดเลยพี่น้องมันหนักปีนี้มันออกเท่านี้เนาะโอ้ยข่อยเกือบเหยียบพุ่นนะ เออ เออนี่ก็แม่น หลายเติบเด้อ สิบ่ได้เก็บให้เบิ่งนะพี่น้องแต่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆได้ว่าอันนี้คือเห็ดมันปูเนาะ อืม เออ กำลังออกออกลายอยู่พี่น้องปีนี้เห็ดมันปูนะมันมันกำลังออก กำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่ม แม่นหมดแม่นหมดพี่ทางพี่กับแม่พี่น้องพี่ โอ้ย โอ้ โอ้ เอองามปะ ปุ่นน่ะ แม่นหมดแม่นหมด ดอกกำลังงามพี่น้องกำลังตุมุติมิเนี่ย สิไปเก็บให้เบิ่งด้วยคลิปนี่เฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มเนาะแก้หายคิดถึงเนาะพี่น้อง ข่อยก็เฮ็ดแต่งาน เอา พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ เอาเอาเอาเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งบ่พี่น้องได้ยังไง เอาสั่นเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งในแม่นมืดนี่ ไปไปเอาพุ่นหมูข้างล่างบ่ ไปเอา ถุงมือข่อยคือบ่ได้ใส่นะพี่น้อง ถุงมือเราก็ไม่ได้ใส่ <laughs> มาหน่อยมาซอยข่อยเก็บนี่โอ้ย นี่ มีดข่อยอันที่เป็นนั้นแปรงอันนั้นก็ หายมืดได้ค่ะ โอ้ย ดีแต่บ่มาเลาะเนาะมื้อนี้เออ โชคดีมากเลยวันนี้เรา เห็ดเจอเห็ดมันปูอ่ะทุกคนนี่ดอกกำลังพอดีแกงเลยพี่น้อง เนาะ ดอกกำลังพอดีแกงเลย เต็มเลย ไปตะกร้าน้อยมา แป๊บนึง มีดแบบที่เป็นแปรงปัดปัดนะ มันหายมืดพี่น้องเลย ถ้ากดไปไว้ใส่เนี่ย เอามามาซอยเขาเก็บเด้อ นั่นแหละตามตามที่เห็นนั่นแหละเห็ดมันลามพี่น้องปีนี้เห็ดมันปูออกลายอยู่ นี่ เอา มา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 ซอยเขาเก็บ โอ้ย มีดก็ได้ แบบอันเป็นแปลงปัดมันหายเนาะเฮ็ดจังใด เอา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  เอามาช่วยเขาเก็บนี่พี่น้องหลายเติบอยู่ เออคนน่ะตะกร้าน้อยคอยก็ได้ เอาขอตัวเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ม้วนไปอะค่ะ ม้วนไปอะค่ะผู้เทิงแม่นมด แม่นมดแม่นมดมาซอยขอเก็บเด้อ เอา ขอตูเก็บกันเด้อพี่น้องป้องไป เอามาซอยขอตัดขาเฮ็ดแต่บัดเนี่ย พูน่ะเฮ้ย โอ้ขากล้องขอยก็ตั้งยากยากพี่น้องเห็นมัน ตั้งยากเลยเด้ เออมาแม่มาซอยก็ตัดขามันบัดเนี่ย เก็บกองเก็บกองไว้ ตัดบัดเนี่ย ข่อยบอกเมื่อตัดเฮือนดอกงานสิงอกตัดขามันทิ่มเสื้อมันไว้นี่แหละ ปีหน้ามันก็ออกอีกแต่ปีนี้มันออกลายอยู่ ไอ้หมูเนี่ย หมูใหญ่อยู่พี่น้องเลยถ้ามันออกนะมันดอกมันจะบ่ใหญ่บ่บาน อุ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยจับยาก ยุงก็หลายหลายแม่ มาเด้อแม่มาซอยก็ตัดขาเฮ็ดฮะเออ มีดแบบเป็นแปลงเป็นแปลงไงเฮียเบิดหายหมดสองอันสามอันซื้อมา โอ้โอ้หมดหมด เออ โอ้ย แล้วพี่น้องเอ้า มันสีเงา เอ้าพี่น้องมาเก็บน้ำข่อยเด้อ ซอยก็เก็บบนเทิงบ่ ซ้ำนี่ละดอกขนาดนี้ละพอดีแกงพี่น้องเอ้ยได้สองแกงสามแกงพละ เอ้า พอดีกินก็มาเอาอยู่เฮือนมาแบ่งกันกิน ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตานี่ คู่ครัว เห็ดมันปูนี่ <laughs> ว่าไปโอ้ปลากระบอนพี่น้องเอ้ยปลากระไดข้างๆห้วยข้างนองแล้วค่อย ซ้ำนี่ละเฮามื้อนี่